อ่ะทีนี้เรามาดูบทที่หก นะ เรื่องการใช้งานอนาล็อกและ Pulse Width Modulation ของบอร์ด Arduino อันนี้เป็นจุดเด่นของเขาเลยนะ มันเด่นโคตรเด่นเลย มันเสถียรมากพอร์ต Pulse Width Modulation เนี่ย มันเสถียรแล้วมีประโยชน์มากๆในการใช้ Arduino ครูติดใจ Arduino เพราะ Pulse Width Modulation เลยเลยไม่ค่อยได้ใช้ Arduino ตัวอื่น แต่ก่อนเนี่ยใช้ ซี พี ยู ที่ครูชอบยุคแรกเป็น PIC นะ แล้วก็มา เอ็ม ซี เอส ห้าสิบเอ็ด ต่อมาเนี่ย Arduino ทำให้ครูติดใจก็เพราะ Pulse Width Modulation นี่แหละ ตัว Pulse W F นี่แหละนะครับ มันเหลือเวลา สิบ นาทีนะ เดี๋ยวจะพยายามสอนให้ให้ให้จบภายในนี้แหละ อันนี้อันนี้ไม่เยอะมากนะ ซึ่ง Pulse Width Modulation เนี่ย เราจะใช้ pin ส่วนใหญ่จะใช้ มันจะเป็นลูกหนอนนะ มันจะเป็นตัวหนอน อยู่ในตัวชิปมันเนี่ย ในพอร์ตของมันเราถึงจะใช้ได้นะครับ แต่ว่าตัวที่เราจะใช้ประกอบมันเนี่ย ถ้าเธอดูดีๆนะ มันจะมีตัวหนอนอยู่ มันจะเป็นตัวหนอนๆอยู่ข้างในใน pin ของมันนะ แต่ว่าเวลาเรามา control เนี่ย เรามักจะใช้พอร์ต พอร์ต อ่าเขาเรียกว่าเอาพอร์ต พอร์ตอนาล็อก อนาล็อกเนี่ยเนี่ยพอร์ตมัน ถ้าเธอสังเกตดูดีๆนะ ฝั่งอนาล็อกเราจะมา control มัน แต่ฝั่งดิจิตอลที่เป็นตัวหนอนมันจะมี pin ที่สามที่ห้าที่หกที่เก้าที่สิบที่สิบเอ็ด pin พวกนี้มันเป็น pin ดิจิตอลแต่เราเอามาทำเป็นอนาล็อกอ่าเขาเรียกอนาล็อกปลอม นี่อนาล็อกปลอมก็คือเขียน pulse width ให้มันได้ ใส่ลงไปให้มันได้นะครับอ่ะส่วน เอ หนึ่ง เอ สอง A เอ ศูนย์ ถึง เอ ห้า เนี่ย เราใส่ analog read เข้าไป แต่ว่า analog read พวกนี้ก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไร เพราะว่าเราเอามา control เหมือนเราเราเราเรียนเรื่อง analog นะครับ เดี๋ยวอธิบายอีกทีหนึ่งแล้วกันว่า เวลาเราจะ map เนี่ย analog เราจะ map มัน map คือเราเทียบบัญญัติไตรยางศ์ว่าค่าของมันน่ะสมมุติเรากำหนดว่าไอ้ตัวนี้เป็น หมื่น หนึ่งหมื่น เรากำหนดว่าถ้าศูนย์เท่ากับเท่าไหร่พันยี่สิบสามเท่ากับเท่าไหร่หนึ่งร้อยเท่ากับเท่าไหร่ เราจะใช้วิธีการ map เอาคำสั่งนี้ก็สำคัญนะ เดี๋ยวเวลาเธอเธอเรียนเธอจะรู้อีกทีหนึ่งนะครับอ่าเดี๋ยวเธอเธอดูดีๆ ตรงนี้โอ้โหบรรทัดนี้ไม่ชัดเลยนะอ่ามาดู pulse width ดีดีกว่า อันนี้ก็ไม่ค่อยชัด แต่ว่าเดี๋ยวอธิบายให้ฟังเมื่อกี้ครูบอกว่ามีอยู่หกขาใช่ไหมไอตัว pulse width เนี่ยคือขา ดี สาม ดี ห้า เนี่ยนะแล้วก็ ดี หก มั้ง ดี เก้า ดี สิบ ดี สิบเอ็ด อ่าที่ที่บอกเมื่อกี้นะครับเนี่ยตามตามตามนี้เลยเนี่ยเนี่ยตามอันนี้เลยนะ ไอ้เนี้ยไอ้ขาพวกเนี้ย มันเป็นดิจิตอลนะ แต่ว่ามันรับค่าได้แค่ศูนย์ถึงสองห้าห้า ทีนี้ไอ้ศูนย์ถึงสองห้าห้าเนี่ยเรากำหนดมันนะมันจะเป็นพันอย่างนี้ มันเป็นพันอย่างนี้ครับ ถ้าอย่างนี้คือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะ ถ้าอย่างนี้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าอย่างนี้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ on ขึ้นมานิดเดียว อย่างนี้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันจะครึ่งหนึ่ง on ครึ่งหนึ่ง ศูนย์ครึ่งหนึ่ง ห้าโวลต์ครึ่งหนึ่ง ศูนย์ครึ่งหนึ่ง อย่างนี้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าอย่างนี้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ on เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าอย่างนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราไปเพิ่มลด speed พวกมอเตอร์ พวกที่ต้องการความเร็ว ความสว่างแสง ลดค่าแสง อะไรที่ต้องการเพิ่มลด ใช้ pulse width ได้หมดเลย แล้วแม่งใช้สนุกมาก เขียนก็ง่าย เดี๋ยวดูนะ อ่า เราบังคับว่าสมมุติเราแปลงจากค่า หนึ่งพัน หนึ่งศูนย์สองสาม ให้มันเหลือ ศูนย์ถึงสองห้าห้า เราก็ใช้ map เอา วิธีต่อเนี่ย ต่อ อันนี้คือ pin ไหนก็ได้เนี่ยนะ มันจะต้อง pin ที่มีลูกหนอน เธอเห็นไหม สิบเอ็ด เนี่ยมีลูกหนอนอยู่เนี่ย เนี่ย ลูกหนอนเนี่ย เนี่ยมีลูกหนอนเนี่ย ต้องใช้ pin ที่มีลูกหนอนเท่านั้นนะ pulse width modulation จึงจะใช้ได้ นะ อ่ะ วิธีการเขียนเนี่ย เขาก็กำหนด define อันนี้ไม่ต้องกำหนดมากมายนะครับ กำหนด pin mode แอล อี ดี output กำหนดให้เลยว่า analog read เป็นศูนย์ แล้วอันนี้เรา map เรา map เพื่ออะไร เพราะว่ามันต้องการให้ถ้าศูนย์ก็คือศูนย์ ถ้าพันยี่สิบสามก็คือมันจะให้ค่าออกมา สองห้าห้า ศูนย์ก็คือศูนย์ เราต้องการเทียบบัญญัติไตรยางศ์ เวลา เวลา input ที่เข้ามาเนี่ยมันไม่เท่ากับ สองห้าห้า ฝั่ง input แต่เรา map มันให้มันเหลือแค่ สองห้าห้า เนี่ย คือเทียบบัญญัติไตรยางศ์ให้มันโดยใช้คำสั่ง map นะครับ อ่านี้เราลอง หก หลอดเนี่ย อันนี้คำสั่ง หก หลอดนะ เรากำหนดให้มัน fade ให้มัน fade บวก i อันนี้คำสั่ง for อันนี้เธออาจจะยังไม่มีทักษะเนาะ ถ้า i ให้ i เท่ากับ ศูนย์ โดย i น้อยกว่า สิบสาม ถ้า i น้อยกว่า สิบสาม ให้บวกบวก ให้ i มีเพิ่มบวกค่าเข้าไป เพิ่มค่าเข้าไป เพิ่มไปหนึ่งปุ๊บ มันก็ทำงานบรรทัดนี้ ทำงานบรรทัดนี้ให้มันเป็น สองห้าห้า พอมาถึงยังไม่ถึงอีก มันยัง มันก็วนกลับมาบวกเข้าไปอีกหนึ่ง มันก็ อ่า ให้ ให้เป็น สองห้าห้า ใช่ไหม ก็บวกขึ้นไปอีก บวกขึ้นไปอีก จนถึงครบ สิบสาม พอครบ สิบสาม ปุ๊บ มันก็จะทำงานบรรทัดถัดมา มันก็จะเฟดทำให้หลอดแต่ละตัวเนี่ยมันจะติดดับติดดับ ค่อยๆติด ค่อยๆติด ค่อยๆค่อยๆติดไปนะครับ อันนี้ก็เอาไปใช้กับ buffer ได้นะ buffer ก็ใช้ได้นะครับ เหมือนกันเลย อันนี้คือเพิ่มความถี่ เพราะมันให้ มันให้ได้ตั้งความถี่มันได้ประมาณ สี่ร้อย กว่าเฮิร์ตซ์ สี่ร้อยเก้าสิบ เฮิร์ตซ์ ถ้าจำไม่ผิดนะ คุณลืมดูบทต้นๆเมื่อกี้มันบอกอยู่ เพราะฉะนั้นเรากำหนดความถี่ใน pulse width ได้เลย ให้เสียงสว่าง ให้แสง ให้เสียงมากเสียงน้อยเนี่ยกำหนดตรงนี้ได้เลยครับ นี่ period ตรงนี้ได้เลย คือกำหนดเป็นจะเป็น microsec หรือจะเป็น millisec ได้หมด แต่ว่าความถี่ต้องเป็น microsec มันถึงจะมีเสียงนะครับ นี่เรากำหนดได้ถึงเท่านี้นะครับ เพราะนั้นเนี่ยเวลาเรากำหนดความถี่ให้มัน เราเราก็มาดูว่า เสียงแต่ละเสียงเนี่ยมันรับความถี่เป็นยังไง มันไม่เหมือนกัน มันไม่เท่ากันเนี่ย เรากำหนดความถี่ในแต่ละ pin เนี่ยแตกต่างกัน เสียงมันจะออกแตกต่างกัน สูงต่ำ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 มันก็จะเหมือนเสียงวอร์ดอะวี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 เสียงวอร์ดก็กำหนดสูงต่ำสูงต่ำสูงต่ำแล้วก็หน่วงเวลาไว้หน่อยหนึ่งนะครับ ก็ประมาณนี้นะ มันกำหนดได้นะครับ นี่ความถี่ของมันอยู่ที่ประมาณนี้ สี่ร้อยเก้าสิบ เฮิรตซ์มันได้แค่นี้นะครับ นี่ได้แค่นี้ แล้วก็ไอ A A ศูนย์กับ A A ห้าเนี่ย A ศูนย์ถึง A ห้า เรามากำหนดเพื่อจะกำหนด input ให้มัน ปรับให้มันสูงสว่างมากสว่างน้อยความเร็วเร็วมากเร็วน้อยเราเราใช้อ่าอนาล็อกได้นะครับ แต่ว่าฝั่งฝั่ง pulse width เนี่ยมันได้แค่ สองร้อยห้าสิบห้า แค่นั้นเอง ไม่เกินนี้นะ เนี่ยเราก็ทำได้แค่นี้ เพราะนั้นพวกเธอไปดูมาเนี่ยบทบทที่ หก ก็มีเพียงเท่านี้นะ เดี๋ยวขอ stop ก่อนนะครับเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอืม stop.